สวัสดีค่ะ ดิฉันนางมาริรัตน์ผู้เกิด ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี โรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการอุบลราชธานี มีความตั้งใจจะนำเสนอข้อมูลคุณลักษณะ ด้านการมีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ซึ่งถือเป็นพื้นฐานสำคัญของการมี อาชีพเป็นข้าราชการครูที่ดี มีความพร้อมทั้งด้านจิตใจ ครอบครัวและวิชาชีพค่ะสำหรับข้าพเจ้า พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงไม่ได้แปลว่าต้องมีเงินทองมากมาย แต่หมายถึงการใช้ชีวิตอย่างมีหลัก มีระเบียบวินัย รู้จักพอเพียง มีจิตใจเข้มแข็ง และทำงานในวิชาชีพอย่างมั่นคง ครูที่มีพื้นฐานชีวิตมั่นคง คือ ครูที่สามารถดูแลชีวิตตัวเองได้ดี ทั้งด้านอารมณ์ ร่างกาย ความสัมพันธ์กับผู้อื่น เรื่องการเงิน ข้าพเจ้าเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียง วางแผนการใช้เงินอย่างรอบคอบ รู้จักออม ไม่ใช้เกินตัวและไม่สร้างภาระให้ใคร ในด้านครอบครัว ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับความอบอุ่น การช่วยเหลือกัน และสนับสนุนงานที่เกี่ยวข้องกับนักเรียนอย่างเต็มที่ ในด้านอาชีพ ข้าพเจ้ายึดมั่นในระเบียบของข้าราชการ ซื่อสัตย์ รับผิดชอบ และทำหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ พร้อมทั้งดูแลสุขภาพของตนเอง เพื่อที่สามารถทำหน้าที่ครูได้อย่างเต็มที่ พื้นฐานชีวิตที่มั่นคง ยังรวมถึงการมีแนวคิดที่ดีต่อบ้านเมือง เช่น ยึดมั่นในสถาบันพระมหากษัตริย์ รู้ผิดชอบชั่วดี กล้าปฏิเสธในสิ่งที่ไม่ถูกต้อง และมีน้ำใจต่อผู้อื่น ในบทบาทครู ข้าพเจ้าพยายามสอนนักเรียนให้รู้จักวางแผนชีวิต รู้จักออม ใช้จ่ายอย่างมีเหตุผล และมีเป้าหมายในชีวิต รวมถึงสอนให้มีความอดทน รู้จักควบคุมอารมณ์ ยึดถือคุณธรรมในการดำเนินชีวิต ข้าพเจ้าเชื่อว่าเด็กๆ จะสามารถสร้างพื้นฐานชีวิตที่มั่นคงได้ด้วยตนเอง พื้นฐานชีวิตที่มั่นคงเริ่มจากใจที่มั่นคงก่อน เราต้องรู้จักหน้าที่ของตนเอง จัดสมดุลระหว่างครอบครัว งาน รวมถึงการพัฒนาตนเอง อีกสิ่งหนึ่งที่ให้ความสำคัญก็คือ การมีความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และชุมชน เพราะเราทุกคนต่างต้องช่วยเหลือและพึ่งพากัน สุดท้ายนี้ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้เกียรติรับฟัง และขอเป็นกำลังใจให้คุณครูทุกคน ร่วมกันสร้างชีวิตที่มั่นคง ใช้ชีวิตอย่างมีสติ มีเป้าหมาย จะได้ทำหน้าที่อย่างสง่างาม ทั้งเพื่อตนเอง และเพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้กับศิษย์ของเราทุกคนต่อไปค่ะ ขอบพระคุณค่ะ